วันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีชุยชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลาย
เฮ้ย ฝัดนั้นที่สุด บัดซบจริงๆอย่างนี้ก็เจ๊งเจ๊งเจ๊ง เอาหวัง
มีอะไรครับนายท่าน
ยังมีหน้ามาถามว่ามีอะไร รู้ไหมเดี๋ยวนี้กิจการของเราทั้งบ่อนทั้งบาร์ยี่สิบกว่าแห่ง จะเจ๊งหมดแล้วซบเซาไม่มีคนเที่ยวไม่มีคนเข้า มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่า แกยักยอกเงินฉัน
โอ้ นายท่าน เออจริงสิ หลายปีมาเนี่ย ข้าจงรักภักดีต่อนายท่าน และจะมีสักวันไหมที่นายท่านอ่ะจะเผลอให้ข้าอมอ่ะ สักเฟืองสักถลึง สักบาทสักสตังค์ ข้าอยากอมก็ไม่ได้อม นายท่าน
แกไม่ได้ยักยอกเงินฉัน ไม่เคยสักเฟืองสักสลึง
ไม่เคยเลย
มันซบ แกปล่อยไปได้ยังไงอะ
เออนายท่านจะเอายังไงก็ข้าแน่เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นใครอยากจะรู้
ที่บ่อนที่บาร์เราซบเซาสาเหตุมันจากไอ้เจ้าพ่อเฉิน
ไอ้เฉิน รอยแค้นเก่ายังไม่ได้สะสาง สร้างรอยเจ็บปวดใหม่อีกแล้วเหรอ มันกับกูจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
นายท่าน นายท่าน ตอนเนี้ยเจ้าพ่อเฉินยกพวกมาพังร้านลาบ
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับร้านเราเนี่ย
แล้วร้านจิ้มจุ่มเราล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนายท่านหมายความว่าลาบเป็นหน้ากองบ่อนบาร์เราเนี่ยพังหมดแล้ว
เฮ้ย
และเจ้าพ่อเฉิน มันยังฝากบอกไว้ว่า ไอ้เหลียง ตราบใดที่กูยังอยู่ในโลก มึงจะไม่เป็นสุข ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ไอ้เหลียง
ไอ้คำ
มันฝากบอกมาอย่างเงี้ยนายท่าน
มันกล้าดีกับโก้ ไอ้เหลียงนะไอ้เหลียง เอาคำ
ครับนายท่าน
รวบรวมพวกเราทั้งหมดไปลุยกับมัน
รวบรวมพวกเรา สองร้อยกว่าคนตอนเนี้ยขาหักอ่ะเจ็ดสิบคน แขนหักสี่สิบคน อีกยี่สิบเก้าคนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อีกสี่สิบคนน่ะยิงปืนไม่เป็น นอกจากนั้นลาป่วยหมดเหลือข้าคนเดียวไหนท่าน
ใช้การไม่ได้สักคน อาคัง แกออกไป
ใจเย็นก่อน นายท่าน เออจริงสิ หลายปีมาเนี่ยท่านทำงานหนักตอนนี้ข้าคิดว่า ท่านรีบวางมือซะเถอะ
เอา แล้วยังไงต่อ
เอ่อตอนนี้ข้าคิดว่า ท่านเลิกวางมือได้แล้วล่ะ
จะเอายังไงแน่
คือมันไม่ใช่อย่างนั้น
มันยังไง
ไอ้ที่วางมือเนี่ย ข้าหมายความว่าท่านมีหลานสาวอยู่ไง เรียนจบมาจากอังกฤษ
ฉันจะวาง
อันหลินไง
ฉันจะวางมือ
ใช่
แต่ฉัน ก็ไม่รู้ว่าใครจะมายืนตำแหน่งของฉัน นั่งลงเถอะอาหวัง
อืม เออคือเขาหมายความว่าก็อย่างที่ว่านั่นแหละหลานสาวท่านเท่านั้นที่จะมาแทนที่ท่าน
หลานสาวฉัน อาลิน ก็มุ่งแต่จะเป็นครูอย่างเดียว จะเป็นหลายๆอย่างก็ไม่ได้ คงยาก
เออคุณลุงคะเออ เออคือลินนะคะลินมีข่าวดีมาบอกคุณลุงด้วยเออ
เนี่ย แกพากันไปกินอะไรนอกบ้านมาเนี่ยฮะ มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
ผิดสำแดงอะไรหรือเปล่า
อีหลีพาไปกินน่ะ
นี่พัดนะเขาพัดอย่างนี้ ไม่ใช่พัดอย่างนี้
พัดอย่างนี้มันพังไวอย่างนี้อยู่นานค่ะ
ข่าวดีข่าวดี
อะไรดีใจอะไรกัน
มีข่าวดีจะมาบอก
บอกมา
ข่าวดีนะคะโอ้ยนายท่านค่ะ นี่นะตอนนี้นะหนูหลินน่ะนะได้งานทำสอนครูเอ้ยเป็นครูสอนเด็กอนุบาลค่ะ
คุณลุงคะคุณลุงไม่ดีใจเหรอคะหนูนี่นะคะที่เป็นครูสอนเด็กอนุบาลนะคะคุณลุงคะคุณลุงไม่ดีใจเหรอคุณลุงไม่ดีใจหรอคะ
ลิน อย่าเป็นเลยครู มาช่วยลุงดูแลกิจการเถอะ บ่อนคัดบาร์ของเราไม่มีใครดูแล ลุงจะให้หลินดูแลแทน
คุณลุง ไม่นะ เออ
แต่หลินต้องทำ ต้องดูแลแทนลุง
จบ จบงานนี้อุตส่าห์พี่กันมาแล้วจะให้ดูแล
เฮ้ย แล้วน้ำอ่ะ
ได้ครับนายท่าน
คุณลุง หมายความว่าไงอ่ะ
ความ
ได้ครับนายท่าน
หลินต้องดูแลแทนลุง ลุงจะล้างมือ
ไป
เนี่ย ตะกี้ตะกี้ก็วางมือไปทีแล้ว
คุณลุงจะล้างมือแล้วให้หลินให้หลินไปคุมกิจการเหรอ
ใช่ หลินต้องทำแทนลุงทุกอย่างเพราะลุงแก่แล้ว คุมกิจการบ่อนบาร์ครับของเรา
หลินอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล ไปเรียนถึงอังกฤษ จบมาเป็นครูสอนเด็กอนุบาล แล้วคุณลุงจะให้หลินอะ ไปคุมพวกบ่อนการพนัน ฉันไม่เอาลง
มั่นใจเหรอ กิจการของลุงลุงจะให้ใครไม่ได้นอกจากหลาน แกก็ไม่ได้
ฟังไว้เลยนะลุงนะ ฉันจะไม่เอาตัวฉันเองนะไปยุ่งกับสิ่งที่มันสกปรกกับที่ลุงทำอยู่นี่หรอกไม่มีวัน ไป
ก่อนบ่ายคลาย
สืบอะ
ครับผม
แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหลือเกิน
ตอนนี้อาเหลียงกำลังเสียเปรียบมาก อาเฉินกำลังแผ่บารมี คาดว่าอีกไม่นาน อาเหลียงจะต้องลาบคาบแน่นอน เพราะอาเฉินใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันอาละวาดทุกวันทุกวันห้างร้านต่างๆร้านลาบเป็ดลาบก้อยอีสานอะไรก็แล้วแต่ ผมจะหาที่กินสักร้านหนึ่งยังไม่มีเลย
นี่
ผม
จ่าเป็งระหว่างแก๊งไอ้อาเฉินกับอาเหลียงนี่มันไม่ได้ยังมีกิจการลาบเป็ดลาบไก่มันมีแต่ครับแต่บาร์แต่บ่อนการพนัน
ใช่
แล้วผมสั่งให้จ่าปิงไปสืบราชการลับไปไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ไปเรื่อยๆครับผมยังไม่กล้าทำอะไรมากมาย ผมเพียงแต่ดูอยู่ว่าดูที่ท่าอยู่ว่าแต่ตามที่ดูอยู่ห่างๆคิดว่า อาเหลียงแย่แน่นอนครับ เพราะตอนนี้อาเฉินกำลังแข็งแกร่งมาก
ดี ปล่อยให้มันทั้งสองแก๊ง ฆ่ากันเอง และเราให้จัดการรวบมันทีหลัง
ดีมากครับสมกับเป็นผู้นำ
เอาละ ต่อไปนี้ผมและจ่า จะต้องปลอม เข้าไปสืบถึงรังมัน และเราได้
ดีครับ
จะปะกี้จะปะกี้เลย
โอเคครับ ที่ท่านพูดมามีเหตุผลมาก และผมจะปลอมตัวไปคนแรกก่อน
ดีมาก
ได้ข่าวยังไงแล้วผมจะมาบอก
ดีมากจ่าปิงปฏิบัติงานด่วน
ขอ ขออนุญาตครับ
อืมเดี๋ยวก่อน
ครับ
ผมงงเหลือเกิน ทำไมท่านอธิบดีกรมตำรวจบ้านเรา ทำไมให้เราแต่งตัวอย่างนี้ ผมเขินจริงๆเลยไอ้กางเกงขายาวเนี่ยผมเขินมากเลยอะ
ผู้หมวดบ้าไปแล้ว นี่มันเกงขาสั้นเห็นชัดๆ
จ่าปิงอย่ามาเล่นตลกกับผมนะ
ใครกำลังเล่นตลกครับ
นี่มันขายาวชัดๆแหกตาสิจ่าปิงเนี่ยขายาวยาวยาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผู้หมวดก็เห็นว่ามันสั้นชัด ครับ
เห็นไหม
ขายาวครับขายาวแต่กางเกงสั้นครับ
ดีมากไปปฏิบัติไปสืบมาดูว่าไอ้เลี้ยงกับไอ้เฉินมันแตกคอกันถึงขนาดไหนแล้วปฏิบัติด่วน
ขออนุญาตครับ
อืม ไอ้สองแก๊ง
ขออนุญาตครับ
อ้าวจ่าปิงทำไมไปสืบรวดเร็วขนาดนี้
เปล่าครับผมกำลังจะบอกว่ามีผู้หญิงสองคนมาขอพบหมวดครับ
ผู้หญิง
ครับผม
ไปเชิญเข้ามา
เออเชิญครับ
อาลิน อาลิน
นี่ นี่อาหลิน
เล่นไม่รู้เรื่องเลยเอาพัดตีหัว แล้วพี่มีของด้วย ดูสิเอาพัดตีหัวของเขิงหายหมดเลยนาฬิกาสร้อยเส้ย อาลิน อาลินมาตั้งแต่เมื่อวาน
โจ โจ เออนี่ยูเป็นยามอยู่ที่นี่เหรอ โจ มาประจำการอยู่ที่นี่อ่ะไม่บอกหลินสักคำเลยนะหืม
พี่ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่พี่จบจากอังกฤษตางูบางนา
อังกฤษอังกฤษลันลันดัน
จากอังกฤษ
ลอนดอน
พี่เรียนจบจากตำรวจพี่ก็เลยมาประจำการอยู่ที่นี่พี่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกกับหลินให้ทราบล่วงหน้า หลินก็เหมือนกันน่ะ หลังจากเรียนจับเอ่อเรียนจบจาก
จับจับ
หลังจากเรียนจบจากลอนดอนไม่เคยส่งข่าวคราวให้พี่รู้เรื่องเลยอ่ะฮะ
แหมคือมันอย่างนี้นะจ๊ะคือลุงของหลินน่ะเรียกตัวหลินให้กลับมาโดยด่วนเลยหลินก็เลยไม่มีเวลาบอกโจ เออ
นี่
อย่าโกรธหลินนะจ๊ะ
คุณหนู ตอนที่คุณหนูไปเรียนอยู่ที่อังกฤษแฟนคุณหนูก็แสดงว่าเป็นคุณตำรวจคนนี้
นี่ นี่ อย่าไปบอกลุงนะ
อืม
เดี๋ยวลุงเอาตายเลย
อลินนะ
โจอ่ะ
อืมก็น่าจะรู้ว่าโจเป็นคนขี้อายอ่ะทำไมต้องพาเพื่อนมาด้วยอ่ะที่หลังชวนไปไหนอย่าพาเพื่อนไปด้วยนะ
ทำไมอะจ๊ะ
เปลืองตังค์อ่ะ
โจ
นี่อลิน
จ๊ะ
ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว พี่มาประจำการอยู่ที่เนี่ยพี่ก็อยากจะทำความรู้จักกับลุงอลินบ้างเหมือนกัน อยากจะไปเยี่ยมลุงของอลินอยากจะไปกราบคารวะ ว่าที่ ลุงสะใภ้
คือลุงลุงลุงของหลินก็ก็ชื่ออะไรอ่ะเป็นเจ้าของโรงงานเต้าหู้ธรรมดาแค่นั้นเองแล้วเขาเป็นคนดุมากเลยแหละแล้วบ้านของคุณลุงนะก็อยู่ไกลไกลด้วยนะรถไหลต่อเลยนะแถมยังต้องพายเรือเข้าไปอีกนะแล้วที่ว่าหมาดุมากด้วยนะอย่าไปเลยนะลิงเออแล้วแล้วแล้วอย่างหนึ่งคือที่ลุงลุงไม่ค่อยว่างด้วยนะเออไว้เวลา
ไม่เป็นไรเราถึงแม้ว่าจะไกลแสนไกลขนาดไหนถึงแม้จะดุขนาดไหนลำบากขนาดไหนข้าจะไปนะเพราะรักลูกสาวแล้วนี่ใช่ไหมล่ะอลิน นะขอให้ข้าไปคารวะคุณลุงของอลินบ้างเถอะ
นี่จะเอาอะไรแน่จะพี่หรือจะข้า โจคะโจไว้วันหลังดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยเออคุณคุณลุงของหลินนะเขาไม่ค่อยว่างด้วยจ้ะเขาค่อนข้างจะยุ่งอะนะนะคะโจคะ เออว่าแต่งานโจจะเป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะ พี่กำลังทำคดีอยู่อะ
เออ
มีอะไรจ่าเปง
หมดครับ
แน่นอนหรือเปล่า
ครับผม
ตกลง
ใช่ครับ
ตามนี้นะ
ครับผม
งั้นจัดการ
โอเคครับ
อาหลิน
จ้ะ
พี่ต้องขอตัวก่อนนะ พี่มาธุระพี่มีธุระพี่ต้องรีบไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกันนะพี่มีธุระด่วนมากเลย
เรื่องเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ต้องไปจัดการไอ้แก๊งอาเฉินกับไอ้อาเหลียง เดี๋ยวพี่มา
เฮ้ย